ท่านพระอาจารย์ครับนมัสการท่านพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ครับวันนี้วันมาฆบูชาท่านพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ครับเห็นเออใครหน้าหรือท่านพระอาจารย์เรียกวันนี้เป็นวันแห่งความรักได้ไหมฮะ
เอ่อในแง่หนึ่งเนี่ยสมเด็จพระสังฆราชของเรานะคุณโยมนะ
ครับ
พระองค์ท่านเคยตรัสว่าวันนี้เป็นวันแห่งความรัก
โอ้เป็นวันแห่งความรักนะฮะ
เพราะว่า พระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์วางรากฐานแห่ง พระพุทธศาสนาเอาไว้ก็เพราะว่ารักต่อชาวโลกอะคุณโยม
ความรักต่อชาวโลกนะ ครับพระอาจารย์ครับ
ฉะนั้นในแง่หนึ่งก็เรียกเป็นวันแห่งความรักได้นะคุณโยมนะ
ครับ
ที่ที่พระองค์ท่านตรัสว่าวันนี้เป็นวันแห่งความรักก็เพราะว่าหลายปีก่อนน่ะมาฆบูชามันจะมาใกล้ๆกับวาเลนไทน์คุณโยม
มาโอ้สมัยก่อนใกล้กันละ
เออมันมาควบคู่กันมันอยู่ในช่วงกุมภา
ครับ เอากุมภาด้วยกันนะครับ
ปีที่แล้วนี่ไม่ใช่ใกล้ๆนะปีที่แล้วนี่คร่อมเลยคุณโยม
<laughs> นะ
ปีที่แล้วนี่ตรงเป๊ะ
ครับ
เออเพราะฉะนั้น พระองค์ท่านก็เคยตรัสเอาไว้ว่าวันนี้เป็นวันแห่งความรักเพราะว่าพระพุทธองค์นั้นทรงมีความรักต่อชาวโลก
ครับ
จึงได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ซึ่งเป็นแก่นธรรมนะคุณโยมนะ
ครับ
ในโอวาทปาติโมกข์เนี่ย ที่แสดงในคืนนี้คุณโยม ครอบคลุมแก่นธรรมสำคัญหมดเลยสามเรื่องนะคุณโยมนะ
เรื่องอะไรบ้างครับ
เรื่องที่หนึ่งแสดงถึงเป้าหมายของพระพุทธศาสนา
ครับ
เรื่องที่สองแสดงถึง หลักการที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายนั้น นะคุณโยมนะ
ครับ ครับ
และเรื่องที่สาม ตรัสถึงวิธีการ ที่ จะนำเอาธรรมะนั้นไปเผยแผ่แบ่งปันแก่ชาวโลก
ครับ
เนี่ยสามหลักเนี้ยคุณโยม เป็นสิ่งที่ระบุชัดไว้เลยว่า ถ้าเราเป็นชาวพุทธคุณต้องทำความเข้าใจให้ดี
ครับ
ถ้าคุณจับประเด็นไม่ได้คุณไม่ใช่ชาวพุทธนะคุณโยมนะ
ถ้าจับประเด็นไม่ได้ไม่ใช่ชาวพุทธ
ใช่ใช่
อาจจะเป็นพุทธแต่เพียงเปลือกก็ได้นะหรือเพียงแต่ในนาม
ก็อย่างที่พระอาจารย์บอกว่าก็เป็นแค่พุทธศาสนิกชน
ครับ
ไม่ไม่ใช่พุทธศาสนิกชน
ฮะ
คือติ๊กเอาเป็นเรื่องๆไปนะ
เป็นติ๊กเอานะ
ติ๊กเอาเออประเภทข้อสอบก็ประเภทก็ขอคองอนะคุณโยม
<laughs> พุทธศาสนิกชน ครับครับ
คือไม่มีความคิดความหมายเป็นของตัวเองไม่รู้อะไรเป็นอะไร
ครับ
เวลาเวลาถึงวันมาฆาเนี่ยเราเรามักจะไปติดใจกันแค่ว่า วันนี้เป็นวันเพ็ญนะ
เข้าวัด อ่า
อ่าพระสงฆ์พันสองร้อยห้าสิบรูปสองร้อยห้าสิบองค์มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ทุกรูปพระพุทธเจ้าบวชให้
ครับ
แล้วก็ทุกรูปเหมือนกันเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงความสามารถพิเศษ
ครับ
จริงๆอันนี้ยังไม่ใช่แก่นอันนี้เป็นสภาพแวดล้อมเท่านั้นคุณโยม
อันนี้เป็นบทท่องจำอะ
ใช่ใช่เป็นบทท่องจำตั้งแต่เด็กแล้วนะ
ครับจนโตก็ท่องอยู่
แต่อันที่เป็นแก่นจริงๆหมายถึงโอวาทปาติโมกข์ต่างหาก
ครับ หมายถึงโอวาทพระปฏิโมกข์นะฮะ
ใช่ก็คือสาสี่ข้อเนี่ยเขาเรียกว่าจาตุรงคสันนิบาตใช่ไหมคุณโยม
ใช่ครับ
องค์ประกอบสี่ประการมาพร้อมกันพระองค์ประกอบสี่ประการมาพร้อมกันแล้วนี่ พระองค์ก็ถือเป็นโอกาสว่าโอ้วันนี้มันต้องปฐมนิเทศใหญ่ละนะ
ครับ
ฉะนั้นถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งวันมาฆบูชานี้ถือเป็นวันแถลงนโยบาย
โอ้เป็นวันแถลงนโยบาย
เป็นวันแถลงนโยบายของพระพุทธศาสนานะคุณโยมนะ
ต่อชาวโลกป่ะฮะ
ต่อชาวโลกเลยว่าเออพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้นะหนึ่งเป้าหมายสูงสุดคือพระนิพพานนะ
ครับ ครับ
ตรงนี้พระอาจารย์อยากจะเน้นนะคุณโยมนะ
ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้พวกเราชาวพุทธเนี่ยหลงลืมไปไง
ครับ
ท่านบอกว่าเป้าหมายสูงสุดคือพระนิพพานเราก็โดยเฉพาะในในเมืองไทยเราเนี่ยเดี๋ยวนี้เรา ชักจะแกว่งนะคุณโยมนะ
ใช่เห็นแกว่งมาเยอะนะ
ชักจะแกว่งนะพูดตรงๆทั้งพระทั้งโยมเลย
พอกันโดยเฉพาะฆราวาส
เออพอๆกันนะนะพอๆกันนะ
ครับ
โยมเนี่ยอยากจะได้ยศทรัพย์อำนาจใช่ไหม
ครับ
เออแม้กระทั่งในในสภาเนี่ยที่เขาเขาเตือนเตือนกันช่วงเนี้ย
ฮะ
อ่าปปชที่มาปฏิรูปบ้านเมืองก็ตั้งลูกตั้งเมียอย่างเงี้ยนะ
เรื่องผู้ช่วยผู้ชำนาญการผู้ติดตามเนี่ยนะ ฮะ
ตั้งลูกตั้งเมียมาเป็นผู้ช่วยเป็นกรรมการอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้มันก็ไม่งามนะคุณโยมนะ
ไม่ไม่ผิดกฎหมายแต่ไม่งาม
ใช่ไม่ผิดกฎหมายแต่ไม่งามอ่ะ
ครับ
อันนี้มันควรจะใช้สามัญสำนึกได้
ครับ
จุดหมายของเราเพื่ออะไรนะถ้าเราหลงลืมจุดหมายไม่ว่าจะเป็นชาวโลกหรือชาววัด ก็อันตรายเหมือนกัน
ครับ
ชาววัดท่านบอกว่าเป้าหมายสูงสุดคือนิพพานนะไม่ใช่เรื่องอื่น อ่าเดี๋ยวนี้เราเขวนี่เราก็เอายศทรัพย์อำนาจยศช้างขุนนางพระ
ลืมฮะ ครับ
หรือบางแห่งก็เอาเงินเลย
<laughs>
อ่านี้อันนี้เป็นเรื่องที่
เน ตรงไปตรงมา
เราต้องพูดกันตรงๆคุณโยมถ้าเรารักพระพุทธเจ้านะ
ครับ ครับ
ถ้าเรารักพระพุทธเจ้าถ้าเรารักความจริงและเรามีความรักต่อชาวโลก เราไม่ควรจะฉ้อฉลธรรมะของพระพุทธเจ้า
ครับ
หลวงพ่อชาสุภัทโทคุณโยม เอ่อพระวิปัสสนาจารย์ชั้นนำแห่งวัดหนองป่าพงนะคุณโยมนะ
ครับ
พระอาจารย์อ่านประวัติของท่านเมื่อคืนท่านบอกว่า ผมเนี่ยนะถ้าผมตายและโยมเจอเงินอยู่ในย่ามบาทหนึ่งนี่นะโอ้ยผมอายเขาตายเลยนี่
อืม อืม
หลวงพ่อชาท่านพูดอย่างนี้โยม
ครับ
นี่คือคือพระจริงๆที่เรากราบได้สนิทใจ ท่านบอกว่าถ้าผมตายนะพวกท่านค้นกุฏิแล้วเจอเงินบาทเดียว
ถ้าเจอสักบาทนึงนะ
ผมผมอายเลยท่านพูดอย่างนี้
ครับ
เราชาวพุทธเราควรจะจับประเด็นเรื่องนี้ให้ให้ชัดว่า เงินมันไม่ใช่เป้าหมายของพุทธศาสนา
ครับ
ทั้งไม่ใช่เป้าหมายของชีวิตด้วย
ครับ
เงินเป็นเพียงของใช้ไม่ใช่เป้าหมายของชีวิต
อืม
พอเราจับประเด็นอย่างนี้ไม่ชัดทั้งชาววัดทั้งชาวบ้านเดี๋ยวนี้ก็ โลภโมโทสันนะเอายศทรัพย์อำนาจยศช้างขุนนางพระมาเป็นที่มั่นที่หมาย
ครับ ครับ
ทำให้พระพุทธศาสนาเราหม่นหมองไปหมดเลย
อ่า
นี่แหละเราเราหลงลืมธงของเราคือพระนิพพาน
ครับ
บวชเข้ามาแล้วเราต้องหมายใจไว้เลยนะ เหมือนเรายืนมองยอดธงนั่นน่ะ
ครับ
ปลายธงนั่นน่ะคือนิพพานไม่ใช่เงิน
ไม่ใช่เงิน
ไม่ใช่เงินมันต้องชัดเจนอย่างนี้และเราต้องกล้าที่จะพูดตรงๆอย่างนี้
ครับเห็นม
ไม่ใช่อ้อมีเอ็มอ้อมเอ็มอ้อมเอ็ม
มีฆราวาสหลายคนก็บอกว่าเงินน่ะไม่ใช่เป้าหมายฮะแต่เป้าหมายคือบุญแต่พอบุญนี่ต้องใช้เงินมา มาเพื่อไปสู่เป้าหมาย
เออก็บุญก็ยังไม่ใช่เป้าหมายอีกนะ
<laughs> ก็ไม่ใช่นะ
บุญนี่ก็ต้องระวังนะเมาบุญเหมือนกันนะ
เอออันเออใช่เวลาเมาบุญนี่ก็
บุญนี่ก็เมาบุญก็หนักอีกนะ
ครับ ครับ
ทำไมทำไมถึงบอกว่าบุญก็เป็นปัญหาเพราะบุญเนี่ย ถ้าทำแล้วยึดติดในบุญก็ทุกข์อีก
ครับ ครับ
คุณสมบัติของพระอรหันต์มีอยู่คำหนึ่งคือปุญญาปาปะปะหีโนคนเดิม
ครับ
แปลว่าผู้ทิ้งแล้วซึ่งบุญและบาป
อ๋อผู้ทิ้งแล้ว
นะ ทิ้งแล้วซึ่งบุญและบาป
ซึ่งบุญและบาป
ใช่ ฉะนั้นบุญนะกับบาปนะท่านพุทธทาสเปรียบว่าถ้าบุญเป็นเพชรบาปเป็นก้อนหิน
ครับ
เราเอาเพชร คือ คือบุญนะคุณโยมนะ แต่บาปคือก้อนหิน
ครับ
อย่างละหนึ่งกิโลเท่ากันมาแบก
มาแบก
ถามว่าหนักไหม
หนักเหมือนกันหนักเท่ากันนะ
หนักเหมือนกัน
เออ
คนมีบุญเนี่ยคุณโยมบางทีไม่ได้มีชีวิตที่มีความสุขนะ
ใช่ครับ
มีชีวิตที่วุ่นวะวุ่นวายท่านถึงบอกว่าบุญหนักศักใหญ่
บุญหนักศักย์ใหญ่
ใช่เพราะบุญมันหนักจะไปไหนก็ลำบากก็เรื่องมากนะ
ครับ
คนธรรมดาธรรมดานะมีความสุข
คิดจะไปไหนก็ไปคิดจะใช้ชีวิตยังไงก็ได้
ใช่เพราะฉะนั้นท่านถึงบอกว่าบุญนี้นะเป็น อุบายในการชำระกิเลส
อ๋อ
ต่อให้เป็นบุญก็ อย่าคิดว่าบุญนั้นเป็นเป้าหมายนะเพราะว่าบุญเป็นอะไร
ครับ ครับ
บุญเป็น กุศโลบายในการชำระกิเลสไม่ใช่ทำบุญแล้วกิเลสเพิ่มขึ้นอีก
อืมยิ่งทำยิ่งเกิดกิเลสยิ่งทำยิ่งเมาบุญยิ่งหลง
เช่นทำอย่างนี้แล้วก็อธิษฐานเอาอย่างนี้อันนี้ไม่ใช่บุญบริสุทธิ์นี่เป็นการลงทุนทางวิญญาณ
ครับ
เดี๋ยวนี้เราทำบุญกันอย่างนี้นะ
ครับ
คือทำอย่างนี้เพื่อได้อย่างนี้
อ่า
อธิษฐานกันเป็นคุ้งเป็นแควนี่เป็นการลงทุนทางวิญญาณเอากิเลสอ่อนไปแลกกิเลสแก่อีก
อ่า
ฉันแต่ทำบุญเราก็ทำกันไม่เป็นเห็นไหม
ครับ
นี่แหละเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่หลงประเด็นว่าเป้าหมายสูงสุดของพวกเราชาวพุทธคือนิพพานนะ
ครับ
นิพพานหมายถึงอะไรหมายถึงว่าความทุกข์หรือกิเลสมันลดลงลดลงลดลง ลดลงสูงสุดนั่นจึงเป็นนิพพาน
ครับ
ถ้าเราเป็นชาวพุทธนะเราต้องทำให้กิเลสมันลดลงลดลงลดลงนี่คือทางของพุทธนะครับ
ครับ
แต่ว่าพอเป็นชาวพุทธแล้วกิเลสมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ฮะ
อันนี้มันก็ไม่ใช่พุทธละนะคุณโยมนะ
ครับ
เรื่องนี้พระอาจารย์อยากจะพูดไว้ในฐานะที่เรารัก รักธรรมะของพระพุทธเจ้า เรารักความจริง
ครับ
เรารักชาวโลก เราต้องกล้าที่จะพูดกันตรงๆว่าอะไรมันผิดอะไรมันพลาดอะไรมันเพี้ยนออกไป
ครับ
ถ้าเราไม่เห็นแก่ธรรมแต่เราเห็นแก่หน้าคน เราประนีประนอมกับผลประโยชน์เราประนีประนอมกับหน้าคนแต่เราไม่รักพระพุทธเจ้า
ครับ
ยี่สิบปีข้างหน้าลูกหลานเราจะไม่รู้จักพระพุทธศาสนาตัวจริง
อืม
นะคุณโยมนะ
ครับ
พุทธองค์ตรัสเอาไว้ว่าอุปมาดังหนึ่ง นะมีกลองอยู่อันหนึ่ง แล้วกลองนั้นเขาขึงด้วยหนังวัวนะคุณโยมนะ
ครับ
ต่อมาเมื่อคนตีกลองนั้นมากๆหนังกลองนั้นก็สึก
ครับ
คนก็เอาหนังตรงนั้นมาแปะเอาหนังตรงนี้มาแปะ
ครับ
ปีหนึ่งก็ซ่อมกันครั้งหนึ่งปีหนึ่งก็ซ่อมกันครั้งหนึ่งซ่อมไปซ่อมมานะพอถึงปีที่สิบหนังวัวแท้ๆไม่เหลือเลย
เออเป็นถังซ่อม
มีแต่หนังซ่อมแปะเข้าไป
ครับ
ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็เป็นเช่นนั้น นะถ้าเราไม่เอาของจริงออกมาเทศเอาออกมาสอนแล้วก็แปะของปลอมเข้าไปแปะไปแปะมาแปะมาแปะไปคนก็จะลืมของจริงในที่สุดเหมือนกัน
อ่าคนก็เลยคิดว่าของปลอมคือของจริง
ถูกต้อง อันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมากสำหรับพวกเราชาวพุทธนะคุณโยมนะ
ครับ
เราไม่เพียงแต่รักความจริงเราต้องกล้าที่จะพูดความจริงด้วย
ครับ
พูดเพื่อใครพูดเพื่อ ลูกเพื่อหลานของเรา
เพื่ออนาคต
ให้เขาได้รับพระพุทธศาสนา
ครับ
จริงๆเหมือนกับที่บรรพบุรุษท่านส่งต่อมาถึงเราด้วยความรัก ใช่ไหมคุณโยม
ครับ
อันนี้เรียกว่าเป้าหมายสูงสุดอ่ะต่อไปหลักการนะคุณโยมนะ
ครับ
หลักการที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายสูงสุดนั้นคืออะไร ก็สามข้อที่เราได้ยินบ่อยมากคุณโยม ไม่ทำความชั่วทั้งปวงนะ
ไม่ทำความชั่วทั้งปวง
เจริญพรทำความดีให้ถึงพร้อม
ครับ
ทำระใจให้บริสุทธิ์
ชำระใจให้บริสุทธิ์
เจริญพรอันนี้ที่เราบอกว่าเป็นหัวใจพุทธศาสนานะคุณโยมนะ
ครับ ครับ
ไม่ทำความชั่วทั้งปวงคือทั้งปวงเลยนะไม่ใช่ว่ามีข้อยกเว้นนะ
ครับ
ขึ้นชื่อว่าความชั่วไม่ทำมันไปเลย นะ แล้วก็ทำความดีให้ถึงพร้อมชำระใจให้บริสุทธิ์สามข้อเนี่ยเป็นหลักการที่จะทำให้บรรลุนิพพาน
ครับ ครับ
อาตมาอย่างเน้นมาก ถ้าเป้าหมายสูงสุดคือนิพพานนะคุณโยมนะ
ครับ
แล้วจะบรรลุนิพพานทำยังไงเราก็พูดไปเลยว่าหนึ่งไม่ทำความชั่วทั้งปวง
ครับ
สองทำจิตให้บริสุทธิ์ สองทำความดีให้ถึงพร้อมสามชำระจิตให้บริสุทธิ์
ครับ
หลักการสามข้อนี้คือหนทางถึงนิพพานไม่ใช่ทางอื่นนะ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางด่วนไม่ใช่ซุปเปอร์ไฮเวย์
<laughs> ครับ
ไม่ใช่ทางอ้อมไม่ใช่ทางวกไม่ใช่ทางรกไม่ใช่ทางเกียนทางโล่ง
เอ๊ะถ้าถ้า ครับ
แต่สามข้อนี้ท่านหมายถึงมรรคมีองค์แปดคุณโยม
ครับ
ศีลสมาธิปัญญาไม่ทำความชั่วทั้งปวงคือศีล
ครับ
นะทำความดีให้ถึงพร้อมคือสมาธิ
ครับ
ชำระจิตให้บริสุทธิ์คือวิปัสสนาปัญญา
วิปัสสนาฮะ
ทางถึงนิพพานคือศีลสมาธิปัญญานี้ต่างหากล่ะ ทุกวันนี้เราอ้อมกันเนาะ
แต่ถ้าบางคนบอกว่าก็ถ้าอย่างท่านที่พระอาจารย์ว่าก็จะตึงไปหน่อยไปถึงยากหย่อนบางอย่างได้ไหม
<laughs> ก็อย่างที่บอกว่าถ้าหย่อนนิดหย่อนหน่อยเดี๋ยวมันก็เหมือนหนังกลอง
มันก็จะหยานเออนะ
<laughs> มันจะเหมือนหนังกลองนะคุณโยมนะ
ครับ
เออก็พุทธองค์ท่านตรัสเล่าอย่างนี้คุณโยม ท่านบอกว่าคนคนที่มาบวชแล้วหวังจะไปถึงนิพพานตอนต้นตั้งตั้งเป้าหมายไว้ดีมากนะ
ครับ
จะไปให้ถึงนิพพาน
ครับ สักพักเปลี่ยนละ
นะแล้วท่านก็บอกว่าเหมือนคนสี่ประเภทเข้าป่าเพื่อหาเพื่อหาไม้จันทร์
ครับ
มาปรุงยารักษาโรคคุณโยม
ครับ
อ่าคนที่หนึ่งแบกขวานเข้าป่าไป ไปเจอต้นจันทร์ละนะ ไปตัดเอากิ่งและใบมา ปรุงเป็นยาเพราะคิดว่าเป็นแก่นโยม
ครับ
ไม่สำเร็จ คนที่สองแบกขวานเข้าป่าไปไม่เอากิ่งและใบถากเอาเปลือกไปคนโยมคิดว่าเป็นแก่น
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ คนที่สาม ไม่เอากิ่งไม่เอาใบไม่เอาเปลือกนะ ถากเลยเปลือกไปเจอกับพีคนโยม
โอ้ <laughs> ชื่อก็บอกเป็นกระพี
เอามาปรุงยานี่ใกล้แล้วนะ
ครับ
เอามาปรุงยาไม่สำเร็จอีก
ครับ
คนที่สี่ไม่สนใจกิ่งใบเปลือกกับพี ถากทะลุทะลวงเข้าไปจนถึงแก่นจันทร์คนโยม เอามาปรุงยารักษาโรคสำเร็จ
ใช่เลย
ใครล่ะเป็นคนที่สี่คนโยม
เออ
นี่ใครล่ะเป็นคนที่สี่
ใช่ฮะ
ท่านบอกว่า นะ ศีล ก็เป็นดังหนึ่งกิ่งและใบเห็นไหมคุณโยม
ศีล ครับ
ศีลที่เราว่าดีว่าดีว่าดีเนี่ยนะพุทธเจ้ายังให้ราคาแค่บอกว่าเป็นแค่กิ่งและใบเท่านั้นคุณโยม
กิ่งและใบอืม
เออ แล้วก็สมาธิก็ยังเป็นแค่เปลือกเท่านั้นนะ สมาธิที่เรายกย่องมากๆนี่ก็เป็นได้แค่เปลือกเท่านั้นนะ
ครับ
ปัญญาพระพุทธเจ้าให้ราคาแค่กระพี้เท่านั้นคุณโยม
โอ้ปัญญาเท่ากับผีเองฮะ
ใช่ศีลสมาธิปัญญานั้นก็กิ่งใบเปลือกกระพี้ วิมุตติหรือนิพพานต่างหากจึงจะเป็นแก่น
อืม
แก่นธรรมคือวิมุตติหรือนิพพาน
หรือนิพพาน
ใช่เพราะฉะนั้น ที่เรามาหลงหลงกันทุกวันนี้นะคนบางกลุ่มหลงศีล
ครับ
มีศีลดีๆก็ข่มคนอื่นว่าเราศีลดีกว่าเขานะ
เออลืมไป
เออลืมไปบางคนมีสมาธินิ่งๆก็บอกอุ้ยฉันน่ะสมาธิเก่งนะ
คิดว่าดีคนอื่น บรรลุแล้ว
เออเพี้ยนเองนะ
เพี้ยนอีก
เออบางคนมีปัญญามากๆก็เอาปัญญาเนี่ยไปซัดเข้าไปทั่วเลย
อ่า
ทะเลาะกันเพราะปัญญาอีก
ฮะ
พุทธเจ้าบอกว่าศีลสมาธิปัญญานั้นก็ยังไม่ใช่
ครับ
ไปให้ถึงนิพพานคือดับกิเลส
ครับ
เห็นไหมธงของพระพุทธองค์นั้นชัดเจนมาก
ครับเป็นทางหลุดพ้นหลุดกิเลส
เนี่ย ต้องต้องมุ่งไปที่หลุดพ้นอย่างเดียวท่านบอกว่าอย่าไปแวะโน่นนี่นั่น
ฮะ
ถ้าเรากลับมาทบทวนอย่างนี้นะ เราจะเข้าใจ อะไรเปลือกอะไรแก่นคุณโยม
ครับ
พอดีตอนนี้ที่ไร่เชิญตะวันของพระอาจารย์นี้มีพระฝรั่งมาบวชด้วยนะคุณโยมนะ
ครับ
ท่านมาบวชได้สองเดือนแล้วล่ะนะ ท่านก็เรียนธรรมะกับพระอาจารย์ทุกคืนทุกคืนทุกคืน
ด้วยภาษาไทยเนี่ยนะฮะ
ภาษาอังกฤษล้วนคุณโยม
อ๋อภาษาอังกฤษล้วน
อ่าท่านท่านมาจากสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
อ่าท่านก็เรียนกับพระอาจารย์แล้วท่านก็ อ่านหนังสือพิมพ์ทุกวันเหมือนกัน
ครับ
นะท่านก็รับ The Nation และ Bangkok Post
ครับ
ซึ่งจะเป็นนักธุรกิจท่านก็ตามข่าวทุกวันแล้ววันนี้วันมาฆบูชาท่านก็ หยิบหนังสือพิมพ์มาหาพระอาจารย์ท่านก็บอกว่า ถ้าหากพระพุทธเจ้ากลับมานะเรามาเจอชาวพุทธไทยตอนนี้ท่านคงหันหลังกลับเลย นี่พระฝรั่งพูดนะ
<laughs> เออนะ
ท่านบอกว่า ท่านพระพุทธเจ้ากลับมาเมืองไทยแล้วมาเห็นความวุ่นวายของการพระศาสนาตอนนี้พระพุทธเจ้าคงหันหลังกลับทันที
งง ครับ ครับ
นี่คือพระฝรั่งวิจารณ์นะโยมนะ
เออ
เนี่ยมันก็น่าสะเทือนใจว่าท่านเป็นฝรั่งท่านยังจับแก่นได้เลย
ครับ
เห็นไหมคุณโยม
ก็มองจากข้างนอกเข้ามาข้างใน
ใช่แล้วเป็นเป็นมุมมองที่บริสุทธิ์มากคุณโยม
บางทีเราคิดว่าเป็นพุทธศาสนาก็วนวนวนจนลืมบ้างหลงผิดบ้างคิดไม่ทะลุบ้างก็เห็นไม่ทะลุ ครบถ้วนเหมือนกันนะครับ
เชิญพร บางทีเราก็ประนีประนอมมานะ
ครับ
ประนีประนอมมากๆไปนะแล้วแก่นหายซะงั้น
ฮะ
แต่คนนอกที่เขาตั้งใจศึกษาจริงๆแล้วเขาจับได้น่ะ
ครับ
เขาก็เลยดูออกว่าอะไรผิดอะไรถูกเหมือน เหมือนคนที่ดูมวยอยู่ข้างเวที
อ่าเชียร์เลือกข้าง
จะเห็นลีลานักมวยชัดเจนว่าคนไหนเป๋
ครับ
หรือคนไหนเก็บอาการดี
ครับ
และจะวิจารณ์ถูก
ครับ
บางทีเราชาวพุทธอยู่ในเมืองไทยก็เหมือนกบเฒ่านั่งเฝ้ากอบัว
อ่า
เกิดมาก็เจอพุทธศาสนาแล้ว
ฮะ
เลยไม่คิดมาก
แล้วคิดว่าใช่
เลยคิดว่าใช่อะไรอะไรก็ใช่หมดแล้วก็โยนหยวนกันไป
ฮะ ครับ
จะไปไปมามาเลยเพี้ยนกัน เนี่ยคุณโยมอันนี้เราได้สองอันแล้วนะ
ครับ
หนึ่งเป้าหมายคือนิพพาน สองหลักการคือศีลสมาธิปัญญาใช่ไหมคุณโยม
ใช่ครับ
ถ้าเราบรรลุเป้าหมายนั้นแล้วพระพุทธองค์ก็ตรัสต่อไปว่า จากนั้นเธอเอาธรรมะไปแบ่งปันให้ชาวโลกนะ
อ่านี่สำคัญนะฮะ
อ่าอันนี้สำคัญและพระองค์ก็สอนวิธีการนำธรรมะไปเผยแผ่
ครับ
พระองค์ให้หลักการในการธรรมะไปเผยแผ่ว่าต้องไม่ใช้ความรุนแรง
ครับ
ต้องไม่เบียดเบียน
ไม่รุนแรงไม่เบียดเบียน
ต้องไม่ใส่ร้ายป้ายสี
ครับ
ต้องไม่หลอกล่อด้วยอามิสสินจ้าง
โอ้โหชัดเจน
อันนี้สำคัญ
ครับ
และประเด็นต่อมาพระองค์ได้ตรัสเป็นแนวทางในการเผยแผ่ธรรมะเอาไว้ว่า ภิกษุสงฆ์ที่จะนำธรรมะไปเผยแผ่นะคุณโยมนะ
ครับ
ต้องไม่ทำให้ชาวประชาเดือดร้อน พระองค์ท่านตรัสว่าเธอจงดู อย่างผึ้ง นะคุณโยมนะ พระมร ไปตอมดวงดอกไม้เพื่อชอนชัยหาน้ำหวาน
ครับ
โดยไม่เคยทำให้ดวงดอกไม้ต้องบอบช้ำฉันใด
ครับ
เธอทั้งหลายเวลานำธรรมะไปแจกจ่ายแก่ชาวประชาต้องไม่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนฉัน
โอ้คมมากแล้วก็ชัดเจน
นี้เป็นพระพุทธวจนะที่ตรัสไว้ชัดเจน
ครับ
ถ้าเราเป็นชาวพุทธ เราต้องกลับมาทบทวนหลักการเหล่านี้
ครับ
นะแล้วเราจะเห็นว่า พระพุทธองค์นั้น ตรัสสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลและทำความเข้าใจได้
ครับ
แล้วเราต้องมาอยู่กับหลักของเราอย่าแกว่ง
อย่าแกว่งใจ
พอเราแกว่งมากๆทั้งพระทั้งโยมเป๋พอเป๋มากๆไม่มีใครเป็นหลักให้ใคร
ฮะ
สุดท้ายไม่มีใครเห็นแก่พระพุทธเจ้าเห็นแก่พรรคพวกของพวกเรากันเอง
แต่ว่าอ้างพระพุทธเจ้าหรืออ้างคำสอนพระพุทธเจ้ามา
ใช่ใช่เราอ้างก็อ้างแบรนด์ของพระองค์ท่านแต่เนื้อในไม่ใช่
เข็นฆ่าใครต่อใครโดยไม่รู้ตัว ครับ
ฉะนั้นในสังคมไทยของเราถ้าเรารักความจริงนะคุณโยมนะ
ครับ
อาตมาว่าทั้งชาวชาววัดชาวบ้าน ต้องจับแก่นให้ชัด
ครับ
เออถ้าเป็นชาวบ้านอย่างเรื่องประชาธิปไตยที่เราทะเลาะกันมาหลายปี
ครับ
ก็เพราะว่าเราจับแก่นประชาธิปไตยไม่ชัด
อืม
ใช่ไหมคุณโยม
ครับ
ชาววัดที่เราทะเลาะกันเรื่องพระศาสนาก็เพราะว่าเราจับแก่นพระศาสนาไม่ชัด
คราวที่แล้วมีโอกาส สนทนาธรรมท่านพระอาจารย์ฮะ เรื่องแก่นศาสนาปรากฏว่าฮือฮามาก <laughs> โอ้ผู้คนถามมากเลยต้องใส่
เจริญพร
YouTube แล้วก็ให้ฟังย้อนหลังกันสถิติสูงมากครับพระอาจารย์ฮะ
อาตมาว่าเราเราแกว่งนะทุกวันนี้นะ
ครับ
ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเราต้องอยู่กับหลัก ถ้าหลักเรา หลักเราลอยเราจะถอยหลัง
ถ้าหลักลอยจะถอยหลัง
ถูกต้องแต่ถ้าหลักดีเราจะไม่มีถอยหลัง
ครับ
พระอาจารย์ขอยกตัวอย่างที่มาของคำกล่าวนี้นะ
ครับ
นานมาแล้วคุณโยมในหลวงรัชกาลที่ห้าเสด็จต่างจังหวัดนะ พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปในงานสมโภช พระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์คุณโยม
ครับ
เมื่อถึงเวลาที่จะต้องจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระองค์ไปยืนอยู่หน้าโต๊ะหมู่บูชา จะเอื้อมมือไปจุดธูปเทียนนะคุณโยม
ครับ
ทอดพระเนตรที่โต๊ะหมู่บูชาเห็นเป็นรูปพระโพธิสัตว์ พระองค์ก็ถามว่าเอ้าพระพุทธรูปอยู่ไหน มหาเล็กก็ทูลว่า วันนี้เป็นงานสมโภชพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ ก็เลยเอาพระโพธิสัตว์มาตั้งคุณโยม โพธิสัตว์ก็คือจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าใช่ไหมคุณโยม
ครับ
ในหลวงรัชกาลที่ห้าไม่จุดเทียนเลย
อืม
มีรับสั่งว่า พระโพธิสัตว์ ยังเป็นผู้ฝึกหัดที่จะเป็นพระพุทธเจ้า ยังไม่ตรัสรู้
ครับ
ยังมีกิเลสอยู่ แต่พระพุทธเจ้านั้นตรัสรู้แล้วบรรลุธรรมแล้ว เราถึงไหว้ได้สักการะได้ ไปเอาพระพุทธเจ้ามาไม่งั้นฉันไม่จุดเทียน
<laughs>
เรื่องนี้มีอยู่ในจดหมายเหตุราชกิจรายวันนะคุณโจ
ครับครับ
นี่คือสิ่งที่สอนอะไรพวกเรา
ครับ
สอนพวกเราที่เป็นชาวพุทธว่าเราต้องจับหลักให้มั่น
ครับ
เราต้องรู้ว่าใครเป็นพระพุทธเจ้าใครเป็นพระโพธิสัตว์
ครับ
ต้องรู้อะไรเป็นเปลือกอะไรเป็นแก่น
ครับ
นี่พระองค์ท่านนั้นมีความชัดเจนในพระพุทธศาสนามาก
ครับ
พระองค์ชัดเจนแล้วว่าที่อยู่บนโต๊ะหมู่บูชาได้นั่นต้องพระพุทธเจ้าเท่านั้น
เท่านั้นนะ
เออนี่คือการไม่เขวและไม่เป๋ไปกับการที่อะไรอะไรก็ตามที่คนอื่นชงขึ้นมา
ครับแม่
คนเป็นผู้ใหญ่หลักต้องแม่นอย่างนี้
ครับน่าเสียดายท่านพระอาจารย์ฮะเวลา <laughs> เวลาเกินไปนิดหนึ่ง
เพราะนั้น เออ เสียดายนะงั้นต้องมาต่อนะคุณโยมนะ
วันวันพุธหน้า ต่อวันหน้าต่อพระอาจารย์นะครับ
หลักลอยนะจะถอยหลังหลักไม่ลอยไม่ถอยหลัง
ครับ ไม่ถอยหลังนะครับนมัสการ
เชิญพอ
สัปดาห์หน้ามา คุยเรื่องธรรมกับท่านอาจารย์ว.วชิรเมธีครั้งหนึ่งนะครับ
มาขยายความต่อเนาะ
ครับ ครับกันสักครู่ครับท่านผู้ฟังครับ
เชิญพร